สวนที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะครับ นี่เราอยู่ในอำเภอขลุงนะครับดูรถจอดเต็มเลย ดู เหมือนกับมันเป็นถนนคนเดิน ตรา นี่ก็ ข้าวโพดทอด นี่ส่วนหางมันหรือมันตัวเป็นตัวมันเนี่ย เป็นตัวปลากระเบนเลยเหรอ อ๋อ นี่เทศบาลขลุงอยู่นี่ เมื่อก่อนมาก็มาตรงนี้ มีคนเยอะแยะ เยอะแยะ หมด เราเลี้ยวเข้าไปเกาะช้าง แต่เรายังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ตราด อีก 20 กิโล ไปศูนย์การค้าชายแดนบ้านหาดเล็ก 110 อีก100 กว่าโลถึงประเทศกัมพูชาครับ ไปเราวิ่งยาว ไปเที่ยวให้สุดชายแดนก่อน แล้วค่อยมาหาที่นอน ถามหาห้องน้ำ นอน นี่ปั๊มแก๊สที่ตราดนะครับ เรามาเติมแวะเติมแก๊สเสร็จแล้วเราจะเข้าห้องน้ำ ปรากฏว่านี่คือห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำเขาจะอลังการขนาดไหนโอ้โหห้องน้ำเขา สุดยอด ห้องนี้ห้องน้ำชาย สุดยอดจริงๆห้องน้ำ โอ้โหนี่ครับ โอ้ ห้องน้ำงงเลยเรา กลายเป็น โอ้โหมี กล้องวงจรปิดด้วยเนี่ย ได้เข้าห้องน้ำเลย แล้วก็ห้องน้ำอยู่ ห้องน้ำครับ สุดยอด ติดแอร์นะครับ ห้องน้ำสุดยอดมาก ที่ตราดนะครับ มีห้องน้ำ ห้องน้ำหญิง ตอนนี้เราเข้ามาถึงคลองใหญ่แล้วนะครับ 1 กิโลก็ถึงแล้ว แล้วห่างจากประเทศกัมพูชาแค่ 20 กิโล อีกประมาณ 3 กิโล จะถึงส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยในเขตจังหวัดตราดนะครับ ช่วงนี้นี่มันทางคดเคี้ยวหน่อย อยากจะรู้ว่าแคบที่สุดมันประมาณ มีความกว้างสักประมาณกี่กิโล ตอนนี้มันช่วงขึ้นเนินเขานะครับ ขึ้นลงเนินเขาตลอด คดเคี้ยวพอสมควร ใกล้หรือยัง ส่วนที่แคบที่สุด โอ้เนี่ย
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย ขึ้นไปดูสิ มันคือส่วนไหน ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะครับ ออกจากนี่ไปก็ประมาณ 10 กิโลจะถึงประเทศกัมพูชานะครับ เดี๋ยวเราจะเลยไปดูอีกครั้ง เราไปดูที่ว่า ตรงนี้มันมีข้อมูลว่ายังไงบ้าง เขาทำเป็นสวนเฉลิมพระเกียรติด้านบน ดูข้อมูลตรงนี้ที่ ตั้งอยู่ส่วนที่แคบ ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 บ้านโขดทราย ตำบลมหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด พื้นที่ที่แคบที่สุดของประเทศไทยอยู่ที่จังหวัดตราด และส่วนที่แคบที่สุดซึ่งวัดจากชายฝั่งทะเลด้านตะวันตกจรดทิวเขาบรรทัด แนวพรมแดนธรรมชาติแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา วัดระยะทางได้ 450 เมตร ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ชายแดนเขมรนะครับ หลังจากที่ออกมาจาก ส่วนที่แคบที่สุดของประเทศไทย 450 เมตรนะตรงนั้น จากชายทะเลถึงเทือกเขาบรรทัด ช่วงนี้ รู้สึกเขายัง ปรับปรุงเส้นทางด้านซ้ายนะคงจะ ชำรุดอะ ยังทำทางด้านซ้ายอยู่ ช่วงเดียว พอเลยมาแล้วก็เส้นทางดีเหมือนเดิมอะ เมื่อกี้นี่แสดงว่าช่วงนั้นมัน ทรุดโทรมไป ดูเส้นทางกันครับ ขึ้นลงเนินเขา สวยงามนะ อีก 6 กิโลเมตร บ้านหาดเล็กประเทศกัมพูชา วัดเกษมสีมาราม มีตึกแดง แหลมตราดนะตรงนี้นะ โอ้ย นี่สุดชายแดน ถึงด่านแล้วมั้งเนี่ย รถเชฟพาเที่ยวมาถึงด่านชายแดนแล้วนะครับ แต่ดูแล้ว เขาปิดเงียบเลยอะ ดูแล้ว เนี่ยตึกสีเหลือง ร้านค้า ปิดหมด ลงมาจากด้านโน้นนะครับจากเนินโน้น ไม่เปิด เข้าไปดูหน่อย ดูแล้วไม่เห็นมีอะไรเลยมีร้านค้า ร้านค้าก็ปิดเงียบ ดูรถ สามล้อมา นี่ก็ไปตึกแดงเลยนนด่านชายแดนอยู่โน่นนะครับ แล้วก็ไปดูด่านใกล้ๆหน่อย ประชากรนะครับ มีร้านค้าขายของที่เป็นภาษาเขมรหมดอ่ะ ดูด้านนี้ ร้านตึกแดง จุดตรวจด่านมหาดเล็ก เข้าด่านชายแดนเขมรแล้ว หานอนแถวอ่าวตาลคู่ทางที่จะข้ามไปเกาะช้าง หารีสอร์ทนอนแถวนั้นดีกว่า ช่วงนี้ฝนมันตกด้วย
เลี้ยวซ้าย
ไปเลี้ยวซ้ายเข้า ฝนตกหนักครับ ตอนนี้จะ ไป อ่าวตาลคู่ ท่าเรือไปเกาะช้าง ไปหารีสอร์ทนอนก่อน ออกมาจาก หาดมัจฉานุ จะไปนอนกลางเต็นท์ลานกลางเต็นท์แล้วก็มันไม่มีเพื่อนเงียบเหงา ครับตรงนี้ซ้ายมือก็มีหาดบานชื่นด้วย ครับ มันก็ไม่น่านอนแล้วเพราะตอนนี้มัน ไปหารีสอร์ทดีกว่า